สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผม S นะครับจาก DossieR Channel แล้วก็เกม Dragonica Server ไทยเช่นเดิมครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นโปรเจกต์ใหม่นะครับของทาง DossieR Channel นะครับซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับการรีวิวระบบฟาร์มทั้งหมดนะครับซึ่งจะได้จัดทำเป็นวิดีโอขึ้นมาเพื่อที่จะให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายเห็นภาพและก็ตามได้ทันนะครับผม ซึ่งใครที่เล่นบ้านหรือว่ามีเวลาล็อกอินในเกมเนี่ยแทบจะทั้งวันนะครับก็แนะนำเลยครับว่าควรจะทำฟาร์มดีกว่านะเพราะว่ามันสร้างรายได้ให้กับคุณนะครับแล้วก็เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับก็แต่ว่า จะลำบากนิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนหรือว่าน้องๆนะครับที่เล่นร้านเกมนะแต่ก็ยังมีเหตุผลผลหนึ่งนะครับที่เหมาะสมกับเขานะครับเมื่ออยู่ร้านเกมมันมีหลายเกมเนาะก็ บางเวลาเนี่ยอาจจะไปเล่นเกมอื่นก็นั่นแหละครับใช้ช่วงเวลานั้นนะครับเอามาทำฟาร์มกันดีกว่านะครับก็สำหรับใครนะครับที่ไม่เคยรู้จักฟาร์มมาก่อนหรือว่าไม่เคยทำนะครับก็อยากจะให้ดู โปรเจกต์โปรเจกต์นี้นะครับเป็นวิดีโอที่เกี่ยวกับฟาร์มทั้งหมดเลยครับเอาไว้ดูจนจบแล้วจริงๆครับแล้วค่อยตัดสินใจใหม่นะว่า จะทำฟาร์มดีหรือว่า <laughs> ไม่อยากทำเหมือนเดิมนะก็ S นะครับไม่นานมานี้ได้ตั้งโพลถามนะครับได้ถามเพื่อนๆว่า ทำไมถึงไม่ทำฟาร์มนะอยากทราบเหตุผลนะครับก็ได้ทราบว่า เหตุผลที่นำมาเป็นอันดับหนึ่งก็คือเพราะว่าไม่รู้แล้วก็ทำไม่เป็นนั่นเองนะครับแต่ว่าอีกสองเหตุผลตามมานี่น่าสนใจครับเพราะว่า เป็นเขาบอกว่าทำฟาร์มอยู่คนเดียวเนี่ยมันลำบากครับเพราะว่ามันต้องใช้สองสายไม่มีใครมาแชร์นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยทาง DossieR Channel นะครับก็จะจัดอีเวนต์ขึ้นมานะครับเป็นอีเวนต์ที่จะจัดหากลุ่มทำฟาร์มใหม่นะครับเพื่อจะได้แชร์ของกันจะได้ทำฟาร์มได้เร็วเร็วกว่าเดิมนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับที่ เกิดระบบฟาร์มขึ้นมานะครับสำหรับฟาร์มนะครับก็มีอยู่สี่อย่างใหญ่ๆนะครับก็จะเห็นได้เลยนะเนี่ยบนประตูนี้นะครับมีอยู่สี่อย่างนั่นก็คือตกปลานะครับเก็บเกี่ยวผักนะครับขุดแร่นะครับแล้วก็ตัดไม้นั่นเองนะแหมตอนแรกๆนี่ มีคนตัดไม้เยอะมากเลย <laughs> นั่นแหละครับก็เลยโลกร้อนเอ้ยไม่เกี่ยวละ <laughs> ก็ช่วงแรกเนี่ยไม้ก็มันเป็น ระบบนำของมันก็คือ การขยายออฟนั่นเองนะครับผมส่วนแร่เนี่ยระบบ ที่มันนำนำเลยก็คือมีการขุด เจาะนะครับเจาะรูให้กับอุปกรณ์นะฮะก็เป็นแร่ออนะแล้วก็การย้ายบวกนะฮะ ก็เป็นแร่เจมนั่นเองส่วนผักนะครับที่เด่นๆเลยก็คือการย้าย option นะครับผมส่วนปลานะครับที่เด่นๆก็คือการ์ด special นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปเกริ่นนะครับผม